มันได้ก็ต่างตั้งมุนสิคะนะมันได้ก็ขาดเอมากกินโอเคมาสุนข้ามันได้ก็มาโฮตดังขาเยิ่งหอมเท้าในขนมีในช่องยี่ห้อปกาข้าน้ก็มันได้ก็กาต่าตั้งมุนสิคะจอยค่ะคนะ่ะโอเค นี่หอมกอมแล้วคลิปวิดีโอเสียมาต่างบันพีพีน้องๆเขาขอขิงเย้าคัคาเนเพราะว่าป้อมมาต่างบันวิดีโอขิงแกดสน่ะแต่ลืมกันในคคะเนาะอย่างน,นั้นแหละเมื่อไหร่กที่เอาคลิปวิดีโอหัวใน้าเสียขอมาฝากถึงพี่พีน้องๆเขาคุกก็คันเนาะเวในคลิปวิดีโอหัวใน้าก็ด้เป็นคลิปวิดีโอกินนะคะเนาะเมื่อไหร่ก็ขาะเดมากินนะคะเนาะหมักกระเทาะนะคะเนาะนะคะ อันนี้ก็ตั้งไทยมันเขาได้ห้องว่ากระท้อนนะคะว่าเป็นไผ่ดังไต้ได้ค่ะของพุทธนาว่ามือไต้จองมีห้ามมีแล้วก็เป็นห้องสังนะคะเนาะอ่าว่าเป็นไผ่มันได้ก็เขาไ,ได้ห้องว่าติดตูดีนะคะเนาะนะค,นคะกำน้ำได้เพราะตั้งไทยเขาก็เขาได้เฮ็ดจะไหนกินคะนะ่ะเนาะก็มาได้ก็ยิ่งหอมก็เตีมาเฮ็ดกินด้วยลายยิ่งหอมนะคะเนาะเดเหมือนเชือกแล้วก็จองเตทหวานในกอเข้าไปกันตุยจังยังค่ะเนาะ ตั้ได้มันก็ตีดมน,นเนนก็มีมิดมันก,ก็หนืองจะก,ก็กินเลมุดขนอปองเขาขับปอกเปิดม่ยก็ไอยาอสามันได้ก็ตีซูมีย่ยก็ผัดอีทขนัเขาตีนมากินด้วยคะ่ะได้วยกันคะเนาะ โอหึงมากกอสีก็ได้เป็นในเป็นฐานาะกองได้ลำแบตในกอเด้มาพักใส่เทียนข้างนอกแล้วก็ได้ใส่พักมีแหวงอีตนึงนะหรืออีตนึงนะแล้ก็พองวนันกอเดใส่น้ำปลาไว้เนาะแล้วก็น้ำปะลาระแล้วก็มะเพ็ อะจะตามมุกอีกนะนี่ค่ะเนาะกระทร้อนสาหนค่ะเนาะยำกระทร้อนเขาก็แล้วค่ะเนาะแต่ก็เขาขับมันชิมต้ยค่ะเนาะว่าจองมันตีหวานเพิ่ <c oughs> มก็ดีสมสมเนี่ยก็ผัดอีทคเนาะหน้าต่างได้ก็เตรียมห้างนี้ค่ะเนาะก็เนี่ยก็กินวัน พามาสากระท้อนเล่งของปีเราเนอะจากนั้นหน้าตางแนล่ลับปีนะี่อันนี้เดี๋ยวเป็นหมิมนะ จะทำแต่เนนอลำพิษเลยต่ว่าไน้วมก่อนนพืช่ะเนาะในย่อแน่ตนุพืชพาะต้นกระท้อนรับล่งักต้นกระท้อนกระท้อนต้นชุมๆนะตีตีนะเออต้นมันเ ข้าเหนียวนะไปเหรอยำกินก็กินข้าวเหนียวกับกับฟอนเบื่ยเหมือนเนื่อเนี่อดรายเนาะชุบมะกร้าวแล้วมันเนีะอ,อืมกินกินตามชอนบ,บอนั่นเกิน ค่ะดนายคิดนก็มีกันนายกล้วยในค่ะเนาะสองเจ้ามีผักตีแใครเอาไปเฮ็ดกินซ้ำตัวเี้จริงยิ่งหอมให้กินในก็อย่าเพินลืมเอาไปเฮ็ดกินได้ค่ะเนาะยังก็พอดีไปเลยติดตามเพจอํานันก็ช่อง YouTube ของยิ่งหอมประกาศในก็จอยกับติดตามยังก็จอยกับ subscribe เป็นพองในค่ะเนาะแล้วก็ฮอไฟอ่อนกันกระทบกันแทบวีดีโอนะคะเวัาไี